อันนี้เป็นแบบสดนะ
ใช่ค่ะ
สั่งทางร้านได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ อิสลามทานได้นะคะคุณพี่
อะไรนะฮะ
อิสลามทานได้
อันนี้อิสลามทานได้
ใช่ค่ะเป็นน้ำมันปาล์มอะค่ะไม่มีไก่ไม่มีอะไรผสม
อ๋อ
ไม่
น้ำจิ้มกันแซ่บๆเลย
กินละบาทเลยจ้า ค่ะ กินละบาทเลยจ้า กินละบาทเลยจ้า
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนั้นปั๊มเอสโซ่ท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับผม ตลาดอยู่ติดกับถนนพระราม 2นะฮะมุ่งหน้าออกแม่กลอง ลงสะพานมา เลยปั๊มพีทีก็ซ้ายมือหลังคาแดงๆเลย วันนี้มานี่เลยครับผมทอดมันปลา ชิ้นละ1 บาท
จ้า แล้วนี่จ้า
นี่ทางร้านแล้วขายแบบสดด้วยแบบสดขายยังไงคุณแม่ค้า
ได้ได้ค่ะ 45จ้ะครึ่งโลจ้ะพี่จ๋า
ครึ่งโล45 บาทนี่
ใช่จ้า ขอบคุณนะคะคุณพี่จ้า
แล้วขายที่นี่วันไหนบ้างครับบอกกันก่อนเลย
อ่ามีทุกวันค่ะคุณพี่ขายทุกวัน
ขายทุกวันเลยกี่โมงกี่โมงฮะ
ใช่ ก็แม่ค้าจะมาประมาณบ่าย 2ค่ะพี่ถึง2 ทุ่ม
บ่าย 2 ถึง 2 ทุ่มนี่
ใช่ค่ะ
ทอดกันใหม่ๆที่นี่เลย
ค่ะ ทอดร้อนๆเลยค่ะ
ร้อนๆเลย
ชิ้นละบาทค่ะ
ชิ้นละบาทเดียว
ค่ะ
นี่ ตอนนี้เอามากิโลเนี่ยวัตถุดิบ
วันนี้ก็เป็นวันนัดเล็กก็ประมาณ15 โลค่ะแต่ใกล้จะหมดแล้วเหลือประมาณ2
15 โล
โล
เหลือมา
ค่ะ
<coughs> เหลือประมาณ2 โล
ใช่ค่ะก็ทอดขึ้นเรื่อยๆลูกค้ามาเรื่อย
นี่ พ่อค้าเขาก็ ขายกันไม่หยุดเลย
ๆเนี่ยค่ะแบบสด
นี่ อันนี้มันแบบสดนะ
ใช่ค่ะ
สั่งทางร้านได้ใช่ไหม
ได้ค่ะคุณพี่
เบอร์อะไรบอกกันนิดนึง
เบอร์ 099ค่ะ
อ่าฮะ
3938740ค่ะ
ชื่อเจ๊อะไรเอ่ย
เจ๊ดาวค่ะ
เจ๊ดาวนะนี่
ใช่
หรือจะมาหน้าร้านก็ได้
มาหน้าร้านก็ได้ค่ะเอสโซก็แม่ค้าจะขายประมาณช่วงบ่าย 2 2 ทุ่มค่ะ
โอเค มาเจอกันได้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้น้ำจิ้ม
เหมือนเดิมค่ะสูตรเดิมเลยใช่
ก็ทำไปเพียบเลยอ่ะ เต็มถุงเลย
จะเหลือครึ่งถุงแล้ว
เหลือครึ่งถุงแล้วนี่
ค่ะคุณพี่เพราะว่าทอดมันแบบสดก็จะเหลือเท่านี้แล้ว
ทอดมันเหลือน้อยแล้ว
ใช่ค่ะเหลือน้อยแล้ว ดั้งเดิมเลยพี่ชิ้นละบาท
ดั้งเดิมเลย
ไม่เคยเปลี่ยนราคา
ยังไม่ขึ้นราคา
ใช่ค่ะ
รูปหล่อมาร้านนี้ประจำไหม มาบ่อยไหม
เพิ่งมา
เพิ่งมาเหรอ เดี๋ยวอร่อยต้องบอกต่อหน่อยนะ <laughs>
ส่วนมากลูกค้าจะแบบเพิ่ง แม่ค้าเพิ่งจะย้ายกันเข้ามาก็
ใช่ใช่เพราะว่าเพิ่งมีโดม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็สบายแล้วหน้าฝน
ใช่ค่ะ
สบายเลย
ชิ้นใหญ่ไปเลย
ชิ้นเบ้อเร่อเลย
อร่อยนะจ๊ะ ค่ะชิ้นละบาทเลยจ้า
นี่ บาทเดียวบาทเดียวเลยจ้า
อิสลามทานได้นะคะคุณพี่
อะไรนะฮะ
อิสลามทานได้
อันนี้อิสลามทานได้
ใช่ค่ะเป็นน้ำมันปาล์มอะค่ะไม่มีไก่ไม่มีอะไรผสม
อ๋อ
ไม่มีหมูผสมอะไรผสมอิสลามทานได้
เป็นเขาเรียกเป็นไอ้นี่ไอฮาลาล
อ่าใช่ค่ะ ทานได้ ถ้าวันอาทิตย์ก็ลูกค้าจะเยอะหน่อยค่ะพี่ก็อยู่ประมาณ40-50 โล
โอ้ วันอาทิตย์แบบคนจะเยอะใช่ไหมเป็นนัดใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ นัดใหญ่ค่ะ ประมาณ40-50 โลยืนทอดทั้งวัน
โอ้
แม่ค้าจะออกเร็วหน่อยนะคะวันอาทิตย์ก็ประมาณ 4-5 โมงเช้า
สักกี่โมง 4-5 โมงเช้ามาแล้ว
ใช่ค่ะยันถ้าหมดเร็วก็ประมาณทุ่มกว่า
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ทุ่มกว่าก็หมด
นี่บีบกันไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะทอดเรื่อยๆเลยเพราะว่าหน้าร้านก็เหลือเท่านี้แล้ว แบบสดก็ เหลือแค่โลนึง แป้งทอดไก่ไม่ได้กิน เป็นผัดไข่ มันไม่ได้ไหม ชิ้นละบาทเลยจ้า
นี่ น้ำจิ้มกันแซ่บๆเลย
ชิ้นละบาทเลยจ้า
น้ำจิ้มมีทำเองเลยไหมพ่อค้า
รับใหม่อีกทีของยี่ห้อกระต่ายบินนะคะ
รับมาอีกทีหนึ่ง กระต่ายบินนะโอ้ยี่ห้อนี้อร่อย
แต่ว่าน้ำจิ้มกินได้หลายอย่างนะคะพี่
จิ้มอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ไก่ก็ได้ลูกชิ้นก็ได้ทอดมันก็ได้ค่ะ
ครับผม
ได้หลายอย่างเลย มันจะไม่ออกเผ็ดไปไม่ออกหวานไปค่ะทานได้หลายหลายแบบ
อ๋อ ครับ
ชิ้นละบาทเลยจ้า ชิ้นละบาทเลยจ้า ฝากร้านด้วยนะคะตลาดนัดเอสโซท่าจีนนะคะ ก็เปิดเวลาบ่าย 2 ถึง 2 ทุ่มนะคะ เปิดขายทุกวันค่ะ ทอดมันชิ้นละบาทค่ะ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผมพ่อค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ